พี่ลอ ตุ๊ด
อืม
บัดสีโตแล้วทำไมยังอาบน้ำแก้ผ้าอยู่อีก
เอ็งสิหน้าไม่อาย โธ่เสือกเข้ามาได้
พี่ลอจะไปกับพี่เพื่อนใช่ไหมล่ะ
ข้าจะไปกับใครก็ช่างข้าเหอะ
Oh boy my darling coming to me ไม่ต้องมาร้องห่มร้องไห้สำออยหรอก อีแพง อีเพื่อน มึงคงเจอดีที่บ้านคุณบุญเพ็งมาละสิถึงได้กลับมาร้องห่มร้องไห้สำออยกับพี่ลอ
มึงด่ากูเพราะมึงเสียดายที่จะอดได้พี่ลอเป็นผัวหรือไง
กูด่ามึงเพราะกูเสียดายที่พี่ลอหลงรักอีหญิงสองใจอย่างมึงต่างหากล่ะ
ก็ฟ้องเขาสิว่ากูเป็นคนใจคดเผื่อเขาจะได้เปลี่ยนไปรักมึง
อีสัตว์แต่พ่อลำดับอีเพื่อน
ฟังมันนะพ่อฟังมัน
นิดหนึ่งกูก็ไม่เคยคิดจะแย่งคนที่เป็นผัวมึง แต่เพราะกูรักกูถึงต้องการให้คนที่กูรักได้สุขได้รับการทนุถนอมน้ำใจ พี่ลอเหมือนปลาตัวเล็กอยู่ในมือมึงก่อนเมื่อมึงเห็นปลาอื่นตัวใหญ่กว่า มึงก็แหมะปลาที่ถืออยู่ไว้กับกู
จะบอกว่าเป็นคนทำให้อีแพงท้องน่ะเหรอฉันรู้แล้ว
ไม่ใช่ความผิดของพี่ลอฉันผิดเอง
ไม่จริงแพงจะปรักปรำตัวเอง ความรักเป็นความชั่วเลย ฉันไม่ใช่พระอรหันต์นี่ ฉันยังเป็นปุถุชนอยู่ แพงมันดีกับฉัน มันรักฉัน ข้อนี้เพื่อนก็ย่อมรู้อยู่แล้ว ส่วนฉันล่ะ บางคราวฉันก็คิดเหมือนกันว่าแพงมันน่ารัก และสมควรที่ฉันจะรักมันให้มากๆอยู่เหมือนกัน แต่ที่ฉันไม่รักนางแพงออกให้โจ่งแจ้ง ก็เพราะคราก่อนฉันรักเพื่อนมากกว่าเท่านั้นเอง คืนที่ฉันได้นางแพงเป็นเมีย ฉันลองถามมันว่า ฉันจะเป็นพี่เขยมันอยู่ละมันจะมารักฉันทำไม นางแพงมันตอบว่ายังไงรู้ไหม มันตอบว่า มันรักฉันไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่มีเจ้าของ มันรักฉันไม่เพราะเหตุอะไรทั้งนั้น แต่มันรักฉันเพราะว่า มันเกิดมาสำหรับรักไอ้ลอ แพงมันรักไอ้ลอคนเดียว ไม่เหลือใจไว้รักเผื่อเลือก ผู้หญิงที่รักฉันโดยไม่นึกถึงตัวเองเขาตายแล้ว คงเหลือแต่ผู้หญิงที่รักฉันน้อยกว่าที่เขารักตัวเอง เขารักฉันเพราะว่าไม่มีชายอื่นที่ดีกว่าให้เลือก และเขารักฉันเพราะเหตุที่ว่าฉันสาบานจะเป็นผัวเขาคนเดียว